วันนี้พาทุกคนมาเก็บเกาลัดกันค่ะ เป็นป่าเกาลัดของชุมชนนะคะ ถ้าเราจะมาเก็บเกาลัดกันนะคะ มาตอนเช้าจะดีกว่า เพราะว่ามันร่วงทั้งคืน พี่เป้อยู่นู่น เห็นไหมนู่น มันร่วงทั้งคืนนะคะ ตอนเช้ามาก็จะมีให้เก็บเยอะเนาะ ถ้ามาช่วงบ่ายๆแบบนี้คนจะเยอะยิ่งอากาศดีนะคะ คนเยอะมาก มีทั่วทุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กัน ปกติต้นนี้ นี่ ต้นนี้จะลูกใหญ่มาก ซึ่งเป็นต้นที่เราจะมาเก็บทุกปี เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปีนี้จะมีไหม นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาของปีนี้เนาะ ถ้าร่วงลงมาก็จะประมาณนี้ เอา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 ได้ยินเสียงไปดูกัน นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเดินตามหา ดูร่วงลงมาก็จะประมาณนี้ นี่ เก็บฟรีนะคะ เป็นป่าของชุมชน ถ้าใครอยากจะมาเก็บ ว้าว <laughs> สีโครสุวิลา <laughs> คุณลุงแกอยากโชว์ว่าแกเก็บได้ลูกใหญ่ แกเดินมาโชว์กล้อง ไปเดินดู ปกติต้นนี้มันลูกใหญ่นะ เดี๋ยวเดินหากัน แกก็อยากอวดกล้อง โอ้ ดู ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เริ่มจะเหลืองแล้ว แต่ว่าปีนี้อากาศแปลกๆค่ะ เพราะว่ายังร้อนอยู่มากเลยนะคะ
Au fondo.
ลาบะ อ่า ดาโก แกบอกว่าแกเก็บข้างล่าง <laughs> นี่นะคะ อากาศปีนี้แปลกค่ะทุกคน ตอนกลางคืนนี่เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ เริ่มจะหนาว เริ่มจะเย็นแล้ว แต่ว่าตอนกลางวันนี่ร้อนนะ ถือว่าร้อนเลย ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม องศานะคะ ซึ่งแปลกมาก ต้นไม้ก็เลย ไม่รู้ว่า เออสรุปเราจะใบเหลืองไหม เพราะมันจะหนาวแล้วแบบ เออ มันก็ยังร้อนอยู่นะ เราจะเหลืองดีไหม ก็ ก็เลยยังแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ ตอนนี้ ดูลูกนี้ เห็นไหมทุกคน นี่ เก็บฟรีนะคะ มาเก็บด้วยกันค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนิดเอง เขตวาเล่นะคะ ปกติที่เนี่ยมันจะลูก ลูกใหญ่เยอะ แล้วก็มีต้นเกาลัดเยอะมาก คนมาดูลูกนี้ ใหญ่มาก นี่ อย่างใหญ่เลย นี่นะคะ ลูกเกาลัดจะมีหนามแบบนี้ พอเขาแก่ได้ที่ก็จะเปิดออกแล้วก็มีเมล็ดร่วงลงมานะคะ
Mera.
โอ้เมสซี่
Oh, pardon. Merci.
<laughs> เมสซี่ นี่ แกวิ่งเอามาให้เมื่อกี้ นี่ โอ๊ย ไปเก็บตรงนู้นด้วย เฮ้ย วันนี้มีคนเอาเกาลัดให้เราด้วยนี่นะคะ ร่วงลงมาเมื่อกี้ จริงๆ ถ้าสมมุติเราเจอต้นไหนลูกใหญ่ เราเฝ้าอยู่ต้นนั้นนะคะ นั่งรอให้มันร่วงลงมา จะได้เก็บ นี่ ร่วงลงมา ตรงนี้ก็มี ลูกไม่ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ วิธีการเก็บเกาลัด ออกมาแล้ว ไหม ต้องใส่รองเท้าที่แบบ ส้นหนาๆหน่อย นี่ ต้นเกาลัดที่แก่แล้วนะคะ อายุเยอะแล้วเขาก็จะตัดแล้วก็ล้มลงไว้ตรงนี้เลย นี่ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือป้ายที่ต้องมาติดทุกปีเลยนะคะ ก็คือห้ามปีน ห้ามสอยเกาลัดนะคะ ห้ามทิ้งขยงขยะให้ อ่า respect ธรรมชาตินะคะ เขาเรียกอะไร ให้เคารพธรรมชาตินะคะ ใช้กฎส่วนรวมเนาะ เก็บก็ให้เก็บแค่พอดีนะคะ แล้วคนเยอะมากจริงๆปีนี้ เก็บกันสนุกสนานเลย ต้นนี้นะคะ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง เนี่ย สี่ลูกเป็นแต่ลูกใหญ่ๆ พี่เป้ต้นนี้ลูกใหญ่ๆ เออ ต้นเนี่ย เห็นไหม อีกลูกหนึ่ง ตรงนี้ นี่ลูกใหญ่มาก เดินก็ต้องระวังหัวนะคะ มันร่วงอยู่ตลอดเวลา ใหญ่ โอ้ อุ้ยหน่วยใหญ่อีหลี นี่ทุกคน เจอแล้วเป้าหมายของเรา อึ๊บ โอ้ ถือว่าลูกใหญ่นะคะ นี่ สองลูก อันนี้น่าจะไม่ได้แล้วแหละเนี่ย ดูเหมือนจะมี หนอน อืม ใช้วิธีการ ใช้เท้า ได้นี่ สวยมากเลย ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ดูค่ะ ลูกใหญ่มาก อันนี้ นี่น่าจะเพิ่งร่วงลงมานะคะ วิธีสังเกต เกาลัดว่าอันไหนจะลูกใหญ่ให้ดูต้นนะคะ นี่ ถ้าลำต้นใหญ่ลูกก็จะใหญ่ตามมันให้ร่วงลงมาแล้วไปดู ไปดูกัน ดูสิ เพิ่งร่วงลงมาเมื่อกี้ นี่ไง นี่ นี่ โอ้ ต้นนี้ลูกใหญ่มาก อันนี้นะคะยังสมบูรณ์อยู่เลย นี่ ร่วงลงมาแต่ว่ายังไม่เปิดนะคะ นี่ เราจะ ใช้เท้าเหยียบแล้วกัน นี่ โอ้ แบบนี้ใช้ไม่ได้มันลีบนะคะ สองอันนี้ได้ อันนี้ ไม่น่าได้เนี่ย ส่วนอันนี้ว้าว อันนี้ลูกใหญ่เลยค่ะได้นะคะลูกนี้ นี่ ตอนนี้นะคะทุกคนนี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะนี่คือเกาลัดที่นิดไปเก็บมานะคะเมื่อกี้ น่าจะได้ประมาณโลกว่าๆนะคะไม่ได้เก็บมาเยอะมากจริงๆเขาก็รณรงค์นะคะให้เก็บกันแค่พอดีคนละโลสองโลไม่เกินนั้นนะคะมีจำกัดเนาะ แบ่งๆกันคนอื่นจะได้เก็บบ้างนะคะนี่ ลูกใหญ่ๆสวยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้จะเอาแช่น้ำเพื่อเลือกลูกที่สมบูรณ์นะคะ ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์ที่ลีบหรือว่ามีหนอนก็จะลอยขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะคั่วไฟกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย